สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้โห พังซะแล้ว กระปุกเอ็นตัดหญ้านะฮะโอ้โห ไม่รู้เบ้าของเกลียวซ้ายที่ติดกับหัวเกียร์นะฮะเพลาหัวเกียร์เนี่ย มันหลุดเข้าไปข้างในนะฮะเดี๋ยววันนี้จะโมนะฮะ ไม่รู้จะโมรอดหรือเปล่านะฮะโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า มันจะหลุดได้ง่ายๆนะฮะ อาจจะต้องใช้กาวตาช้างหรือว่าใช้อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยนะฮะ <laughs> ก็ หลุดเข้าไปนะฮะเรียบร้อย จากตัว นี้นะฮะ เกลียวเขาใช้เกลียว ของหัวน็อตนะฮะในการยึดเลยนะฮะ แต่ว่าตัวของ พลาสติกเนี่ยมันจะ ไม่เข้ากับตัวของ อ่าเหล็กนะฮะ เขาใช้วิธีการ สวมอัดมาหรือเปล่านะฮะเดี๋ยววันนี้กดออกนะฮะ ก็ค่อนข้างสมบุกสมบันนะฮะ กดออกแบบนี้เลยนะฮะระวังหนีบมือนะฮะ สปริงเขาจะดีดพลัวออกไปเลย อือหือ ออกยากเหมือนกันนะ ก็พยายามงัดงัดแงะแงะนะฮะพยายามกดกด มันนานนะฮะมัน ใช้มาสมบุกสมบันนะฮะ มันต้องพร้อมๆกันด้วยนะฮะ ถ้าไม่พร้อมเขาไม่ออกไอ้เจ้า เรียบร้อย นี่เป็นมาร์คที่แต้มไว้นะ ตัวนี้นะฮะหลุดออกมา แบบนี้อ๋อมันใช้เป็น เป็นหกเหลี่ยมนะฮะ ขัดไว้ที่ตัว ตัวนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวต้องดูแบบไหน น่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือร่องตัวนี้เป็นร่องเหลี่ยมนะฮะ นี่ตัวนี้เป็นบังคับนะฮะบังคับเข้าที่กับ แป้นเหลี่ยมของมันนะฮะไม่ใช่สันเหลี่ยม นี่บังคับแบบนี้ ปึ๊บโผล่แบบนี้นะฮะ ไม่ได้โผล่ด้านนู้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนนะฮะ โผล่ด้านนู้นมันจะลึกนะฮะ ไม่ต้องกลัวความสกปรกนะฮะสวกกระปวก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าสวกกระปวกนะฮะ ถ้าถ้าด้านนี้มันจะตื้นนะฮะ เห็นไหมฮะมันจะตื้น เพราะว่าคอบังคับมันก็จะเข้าเบ้าตัวนี้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็ ไม่ใช่ปัญหานะฮะแต่ก็ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความกระชับนะฮะ ไม่ใช่ปัญหา เป็นที่ความกระชับของเขานะฮะ ตรงนี้ คงจะไม่ ไม่ใช้กาวตาช้างไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นนะฮะ เพราะว่าถ้าหลุดแบบเนี้ยเราก็จับออกมาเองนะฮะเพราะว่ามันไม่ไม่ใช่ปัญหาของ ของตัวนี้นะฮะที่จริงเขา ถ้าเขาหล่อพลาสติกมาเป็นแบบ แบบเดือยนะฮะแต่คงจะ แต่คงจะทำได้ยากนะฮะเพราะว่ามันเป็น คือมันหล่อพลาสติกมาเนี่ยมันจะต้องดึงออกได้นะฮะดึงออกแบบเนี้ย คือถ้าเขาหล่อพลาสติกมาให้มันมีเดือย เดือยล็อกนะฮะ นิดนึงมันก็จะไม่ถอยออก แต่ว่าเขาจะต้องเป็นหล่อพลาสติกแบบว่าหมุนแกล็กนิดนึงหมุนแกล็กหลบเดือยแล้วก็ดึงออก นะฮะหมุนแกล็กหลบเดือยแล้วก็ดึงออก แต่ตรงนั้นคงจะยากนะฮะ ก็ไม่ใช่ปัญหานะ แล้วที่สำคัญตัวเสื้อตัวพลาสติกมันใหญ่นะ ไม่ใช่ปัญหา ถ้าหยอดกาวตาช้างก็คงจะ คงจะ ไม่ใช่วิธีที่ดีแน่ นะฮะถ้าหลุดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ มาเก็บแล้วก็เอาใส่เหมือนเดิมดีที่สุดนะฮะ หยอดกาวตาช้างก็ เกรงว่าไม่ใช่แบบนี้นะแบบนี้เข้า เข้าสันแบบนี้ไม่ได้นะ เนี่ยดูรอยมันคมเห็นไหมฮะ ไอตัวซี่สองซี่เนี้ย เห็นนะฮะจะต้องเข้าบ่าไม่ใช่เข้า ไม่ใช่เข้าสันนะเข้าบ่า ก็ ไม่เป็นผลนะฮะ เพราะ มันจะให้ตัวได้ด้วยนะฮะ ถ้าเราไปแปะกาวหรือว่า ไปโมมันเนี่ย มันก็ คือถ้าเราอัดแน่นๆนะมากเนี่ย มันก็จะ มันก็จะดึงมากนะฮะ แต่ใจผมว่าผมว่าจะ เอายางอะไรรองไว้นะฮะเผื่อมันรุน นะฮะอาจจะใช้ยางรอง แต่ใช้ยางรองก็ มันจะดันด้านนู้นหลุดหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวดูวิธีโมอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราขันแน่นๆเนี่ย มันจะดึงนะมันจะ ถ้าเราหยอดกาวตาช้างเนี่ยมันจะติด มันจะเป็น คือมันจะ ดึงกาวตาช้างเราแตกอีกทีหนึ่ง ไม่ไม่สมควรนะ แต่ว่าจะหาวิธียัด ไม่ให้มันถอยนะฮะไม่งั้นเราได้แกะตัวนี้บ่อยมากเพราะว่ามันจะหลวมแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูวิธียัดของผมก่อนนะฮะ จะต้องเอาอะไรบ้างนะ คือในเมื่อหัวน็อตไม่ได้โผล่นะฮะ เห็นไหมฮะมันไม่ได้โผล่คืออัดสุดแล้วเนี่ย อัดชนกับบ่าล่างเนี่ย นะฮะหัวน็อตไม่ได้โผล่ น็อตตัวผู้ไม่ได้โผล่ นะฮะอัดชนแล้ว ก็ไปเก็ตไอเดียอีกทีหนึ่ง ก็คือ ตัวของ โฟมนะฮะเก็บมาได้จากรถ หรือว่าเป็นพวกไอ้อะไรอะ พวกเครื่องเสียง นะฮะ โฟมตัวนี้มันจะเป็นโฟมแข็งๆนะฮะ มันจะทำได้นะฮะ เพื่อที่จะยัดค้างไว้นะฮะ แล้วก็ เรายัดไว้เลยนะฮะ คือถ้า ถ้ามากเกินไปนะฮะมันจะ ไม่สัมพันธ์กับตัวนี้นะฮะ เนี่ย คือมันจะจะสวมกันอยู่ นะฮะ มันจะอันนี้สปริงดันให้มันให้มันติดล็อกตัวนี้ นะฮะแต่ปัญหาคือมันหล่นลงไป นะฮะเราก็เลยเอาตัวนี้ยัดไว้ นะฮะดูวิธีโม เดี๋ยวไทม์แลปก่อนนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมจะสวมอัดนะฮะ คือมันจะโตกว่านะฮะเห็นไหมฮะ โตกว่ามากเลยนะฮะ นะฮะแต่ว่าโฟม โฟมดำตัวเนี้ยนะฮะเป็นโฟมที่แบบ สังเคราะห์นะฮะเหมือนพวกไอ้อะไรนะ พวกรองปืนอย่างเงี้ย พวกโฟมรอง ปืน สวิตแอนเดอร์สันนะฮะ ปืนก๊อปอะไรพวกนี้ปืนก๊อป <laughs> แหมเรียกชื่อซะ นะฮะก็คือตัวเนี้ย มันเป็นโฟมที่มันให้ตัวได้นะฮะ ก็ ตัวนี้ มันเปิดมาอยู่แล้วนะฮะ แต่ก็เพื่อให้มันคลายเครียดนะฮะให้มันให้ตัวได้ <laughs> คือที่จริงมันก็เปิดมาอยู่แล้วนะฮะ ไม่เปิดก็ไม่เป็นไรยัดเลยนะฮะ คือพยายามหาโฟมดำเหมือนผมที่ทำนะฮะ เพราะว่ามันจะจบ นะฮะมันต้องโตกว่านิดหนึ่งนะฮะ อันนี้สวมอัดนะฮะ คราวนี้ไม่มีหลุดนะฮะ พยายามโน้มๆเขาหน่อยนะฮะโน้มๆช่วยแบบเนี้ย เนี่ยโน้มๆช่วย ช่วยให้เขาลงไปไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ดีๆกดลงไปเลยนะฮะ โน้มๆช่วยกำลังเขาหน่อย เนี่ยเห็นไหม โอ้โห คราวนี้อะไรมันจะออกมาล่ะ คือมันก็จะลุนไปเรื่อยนะฮะมันก็จะหลวมอ่ะไม่ใช่ คือผมเรียกลุนกับหลวมเนี่ยมัน มันมันลุนก็คือมันแกว่งอ่ะ กับหลวมก็คือมันก็คือชนิดเดียวกันแหละแต่มันลุนด้วย นะฮะ เพราะว่า เพราะว่ามันถูกกระแทกทุกวันทุกวันมันก็จะลุน นะฮะ มันก็จะหลุดเวลาเราเปลี่ยนใบเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ มันก็สร้างปัญหานะ ให้เราได้ สร้างปัญหาคือสร้างความเสียเวลา <laughs> มันเสียเวลามากเลยน็อตตัวเดียวหลุดจะต้องมาถอดรื้อทั้งหมด ว้า มันแน่มาก พระเจ้าจอร์จ คราวนี้อยู่ไปเหอะ <laughs> นะฮะแล้วโฟมมันก็ขยายขึ้นมานะฮะ ตอนประกอบกับอธิบายวันไม่ไม่อัดคลิปนะฮะมันจะยาวไปนะฮะ อันนี้ก็สิบนาทีแล้วหรือเปล่ากลัวท่านผู้ชมจะเบื่อนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะ <laughs> อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวันแก้ปัญหาอธิบายกัน จับต้องกันเห็นเห็นเลย แก้ได้ถูกใจกดไลค์ซิ <laughs>